หลายคนพยายามจะสร้างความมั่นใจโดยมองหาวิธีลัด เช่นพูดต่อหน้าคนเยอะๆให้เก่ง แต่งตัวให้ดูดี หรือทำตัวให้เหมือนคนอื่น แต่สุดท้าย ความมั่นใจแบบนั้น กลับไม่อยู่กับเราได้นาน เพราะมันไม่ได้สร้างจากข้างใน ความมั่นใจที่แท้จริง เริ่มจากการรู้คุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ แต่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา แค่คุณรู้จักดู รู้จักฟัง และเปิดใจเข้าไปสำรวจ วันนี้เราจะพาคุณ ไปสำรวจดูตัวเองทีละก้าว เพื่อให้คุณกลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง แบบที่มั่นใจได้ โดยไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครดู การค้นหาคุณค่าในตัวเอง เริ่มจากการหยุดเปรียบเทียบ คุณไม่สามารถเห็นสิ่งดีในตัวเองได้ ถ้าคุณมัวแต่มองว่าใครดีกว่า ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า แต่คุณไม่เคยมองในมุมที่เป็นกลาง ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันเห็นข้อดีอะไรในตัวเองบ้าง ไม่ต้องยิ่งใหญ่แค่เรื่องเล็กๆ เช่นตั้งใจฟังเพื่อน พยายามทำมันถึงแม้จะเหนื่อย คุณค่าคือสิ่งที่คุณทำซ้ำโดยไม่รู้ตัว แต่มีความหมายกับคนอื่นเสมอ ฝึกจับตาดูสิ่งเหล่านี้ไว้ทุกวัน แล้วคุณจะเริ่มเห็นรากฐาน ของความมั่นใจที่แท้จริง เพราะความมั่นใจไม่ได้มาจากการชนะใคร แต่เกิดมาจากการเข้าใจในตัวเอง นิ่งเงียบบ้าง แล้วฟังเสียงในใจตัวเอง คนจำนวนมากผิดพลาด เพราะเสียงจากข้างนอกดังกว่าเสียงในใจตัวเอง เรากำลังใช้ชีวิตแบบต้องทำให้ได้แบบเขา แทนที่จะถามว่าตัวเราชอบแบบไหน คุณค่าในตัวของคุณ มักซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณรู้สึกดีทุกครั้งที่ทำ เช่นช่วยคนแล้วรู้สึกอิ่มใจ ทำงานละเอียดแล้วรู้สึกภูมิใจ เสียงพวกนี้อยู่ในใจตลอด แต่เรามองข้ามมันเพราะรีบเกินไป ลองเงียบวันละห้านาที ถามตัวเองว่าวันนี้ฉันทำอะไรที่ดี มันอาจจะไม่ยิ่งใหญ่ในสายตาใคร แต่สำหรับใจคุณมันค่อยๆเติมรากฐานของความมั่นใจได้ทุกวัน ความมั่นใจไม่ใช่การกล้าพูดเสียงดัง แต่คือการไม่ต้องพูดเยอะเกินไป ก็รู้สึกมีความมั่นใจจากข้างใน คนมั่นใจจริงจะไม่โอ้อวด ไม่ต้องประกาศ เพราะเขารู้คุณค่าตัวเองอยู่แล้ว คุณอาจจะพูดน้อย ไม่ชอบอยู่หน้าฉาก ไม่ใช่จุดเด่นในห้อง แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีสิ่งดีอะไร คุณจะไม่รู้สึกเล็ก ลองเขียนออกมาว่า อะไรคือสิ่งที่คนรอบตัวมักขอบคุณคุณ นั่นคือร่องรอยของคุณค่า ที่คุณอาจมองข้าม การเห็นตัวเองชัดเจน คือจุดเริ่มต้นของการยืนอย่างมั่นคง ไม่ต้องเสียงดังก็หนักแน่นได้ อย่าใช้คำพูดของคนอื่นมาตัดสินตัวเอง เพราะบางคำพูด เขาพูดแค่ผ่านไป แต่เรารับมาทั้งใจ คนที่บอกว่าคุณไม่เก่ง อาจไม่ได้รู้จักคุณดีพอ คุณไม่ต้องปิดหูแต่ต้องกลั่นกรอง ว่าคำไหนควรเก็บคำไหนควรปล่อย อย่าให้คำพูดของคนอื่น กลายมาเป็นความจริงในหัวคุณ คุณค่าในตัวเราไม่ได้ขึ้นกับมุมมองของใคร แต่ขึ้นกับว่าเรากล้าเชื่อในสิ่งที่เราเป็นแค่ไหน ฝึกปิดเสียงลบ แล้วเปิดเสียงบวกจากตัวเองให้ดังขึ้น ในทุกๆวันให้พูดดีๆกับตัวเองสักประโยคสองประโยค แล้วคุณจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปทันที เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำมันได้ดี บางคนคิดว่าความมั่นใจต้องมาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เช่นความสำเร็จที่ใหญ่โต หรือต้องมีคนยกย่อง แต่จริงๆแล้วมันเริ่มมาจากการทำสิ่งเล็กๆให้ได้อย่างสม่ำเสมอ คุณล้างจานสะอาด ดูแลต้นไม้ได้ดี ทำงานตรงเวลา สิ่งเล็กๆพวกนี้คือวินัยเงียบๆ ที่หล่อเลี้ยงความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ลองเขียนสิ่งที่คุณทำแล้วคุณภูมิใจ ไว้ทุกวันวันละอย่างสองอย่างที่ทำมันได้ มันจะค่อยๆก่อร่างให้คุณรู้สึกว่า ฉันทำอะไรก็ได้เพราะฉันนั้นมีคุณค่า และสิ่งนี้จะอยู่กับคุณได้นาน เพราะมันโตมาจากภายในจิตใจของตัวคุณ อย่าเอาความผิดพลาดมาเท่ากับตัวตนของเรา คนเราทำผิดได้ ทำพลาดได้ แต่อย่าให้มันกลายเป็นนิยามของเรา คุณเคยผิดพลาดแต่คุณไม่ใช่ความพลาดนั้น คุณค่าของคุณไม่ลดลง เพียงเพราะช่วงหนึ่งของชีวิตไม่เป็นไปตามแผน ฝึกแยกให้ออกว่าฉันทำผิดพลาด กับฉันไม่มีค่า เพราะมันคนละเรื่องกันเลย ความมั่นใจไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันเกิดจากการยืนได้ แม้จะเคยล้มมาบ้าง วันไหนที่คุณให้อภัยตัวเองได้ คือวันเดียวกันกับที่คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันยังมีสิทธิ์ดีขึ้นได้ และฉันยังคงมีคุณค่าในตัวเองอยู่เสมอ ฝึกมองตัวเองในกระจกแล้วพูดกับตัวเองเหมือนเพื่อนสนิท ไม่ใช่เพื่อหลอกตัวเอง แต่เพื่อฟังตัวเองอย่างอ่อนโยน เรามักเป็นคนที่พูดแรงกับตัวเองที่สุด โดยที่ไม่ทันรู้ตัว เช่นทำไมโง่อย่างนี้ อีกแล้วเหรอ แย่ตลอดเลย คำแบบนี้ถ้ามาจากคนอื่นเราอาจจะโกรธ แต่พอมาจากตัวเรา เรากลับรับมันไว้เฉยๆ ลองเปลี่ยนเป็นวันนี้ฉันพยายามแล้ว หรือยังไม่ดีแต่ฉันเรียนรู้อยู่ คำพูดแบบนี้จะเยียวยาคุณวันละนิด และเมื่อคุณรู้จักปลอบตัวเองได้ คุณจะไม่กลัวใครตัดสินอีกเลย ทำความรู้จักกับจุดแข็งของตัวเองอย่างจริงจัง ไม่ใช่จินตนาการเอา แต่หาข้อมูลจากคนรอบข้าง ลองถามเพื่อน คนในครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานว่า สิ่งที่คุณคิดว่าฉันทำได้ดีคืออะไร คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ เพราะบางอย่างคุณอาจไม่เคยเห็นมันเลย แต่คนรอบข้างมองเห็นชัด สิ่งที่เราทำเก่งโดยไม่เหนื่อย นั่นแหละคือขุมพลังของคุณค่า เมื่อคุณเริ่มรู้จักมัน และใช้มันให้ถูกทาง คุณจะไม่ต้องฝืนเก่งเหมือนใคร แต่จะเก่งในแบบของคุณเอง และนั่นคือความมั่นใจที่แท้จริง อย่าเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นไม้บรรทัดวัดตัวเอง ทุกคนมีจังหวะชีวิตต่างกัน บางคนมาถึงเร็ว บางคนต้องใช้เวลา แต่ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง คุณไม่ได้ด้อยกว่าเขา เพราะคุณยังไม่ถึงจุดที่เขาอยู่ คุณไม่ได้ล้มเหลว แค่คุณยังไม่ถึงรอบของตัวเอง ฝึกมองความสำเร็จของคนอื่นด้วยความยินดี แทนที่จะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเขา แล้วหันกลับมาถามตัวเองว่า วันนี้ฉันขยับไปข้างหน้าหนึ่งก้าวหรือยัง การเปรียบเทียบแบบผิดๆ จะทำให้คุณมองไม่เห็นคุณค่าที่ตัวเองมี แต่ถ้าคุณมองอย่างเข้าใจ คุณจะรู้ว่าฉันก็กำลังมา เพียงแค่ช้ากว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง คุณค่าคือสิ่งที่ยังอยู่กับคุณ แม้ในวันที่แย่ที่สุด ไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือความจริงใจ ความมุ่งมั่น ความอ่อนโยน หรือความรับผิดชอบ สิ่งพวกนี้อาจไม่มีใครชื่นชมในทันที แต่มันคือคุณสมบัติที่โลกต้องการเสมอ ลองกลับมาทบทวนว่า ในวันที่ไม่มีอะไรเลย สิ่งดีอะไรยังอยู่กับเรา นั่นแหละคือแก่นของคุณค่า และเมื่อคุณจับมันไว้ได้ คุณจะมั่นใจแม้ในวันที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย เพราะคุณรู้ว่าคุณยังเป็นคนที่มีค่ากับใครบางคนเสมอ ฝึกอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องเลื่อนโทรศัพท์ ไม่ต้องเปิดเพลง ไม่ต้องหาอะไรกลบความเงียบ ความสามารถในการอยู่เฉยๆกับตัวเอง คือทักษะที่สำคัญบางอย่าง เพราะในความเงียบ เราจะเริ่มได้ยินเสียงใจตัวเอง คุณจะเริ่มถามว่า จริงๆ แล้วฉันชอบอะไร และฉันต้องการอะไร สิ่งเหล่านี้คือร่องรอยของคุณค่า ที่ซ่อนอยู่ใต้เสียงรบกวนทั้งหลาย ถ้าคุณอยู่กับตัวเองได้นานขึ้น คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเมื่อคุณเข้าใจตัวเอง ความมั่นใจก็จะตามมาเอง ไม่ต้องสร้างภาพให้ใครเห็น เพราะคุณอยู่กับของจริงในตัวคุณเอง รู้ไหมว่าแม้แต่ความอ่อนโยนก็ยังเป็นคุณค่าอย่างหนึ่ง ในโลกที่เร่งรีบ การแข่งขันที่สูงขึ้น และเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง คนที่ยังใจเย็น มีความอดทนอยู่ ฟังคนอื่นอย่างลึกซึ้ง ถือว่าคนคนนั้นเขามีของที่หายาก คุณไม่ต้องเป็นผู้นำ ไม่ต้องพูดเสียงดัง แค่คุณรักษาความนุ่มนวลไว้ ในความคิดและการกระทำ คุณก็มีคุณค่าแบบที่คนอื่นให้ไม่ได้ อย่าดูถูกนิสัยเงียบ สุภาพเรียบร้อย หรือไม่ชอบแสดงออก เพราะความมั่นใจไม่จำเป็นต้องแข็งกร้าว บางครั้งบางคราว มันอยู่ในความเบาแต่นุ่มลึกและหนักแน่น การยอมรับอดีตของตัวเองคืออีกหนึ่งก้าวสำคัญ บางคนหาความมั่นใจไม่เจอ เพราะติดอยู่กับความผิดพลาดในอดีต คุณไม่จำเป็นต้องลืม แต่คุณต้องเปลี่ยนวิธีมอง ลองมองอดีตในมุมใหม่ ว่ามันทำให้คุณเข้าใจอะไร บางครั้งความเจ็บปวด คือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุดได้เหมือนกัน เพราะมันไม่เคยหลอกคุณ มันแค่รอให้คุณหันไปเรียนรู้ เมื่อคุณเลิกหนีอดีต คุณจะได้พื้นที่ในใจคืน และในพื้นที่ว่างนั้น คุณจะเริ่มปลูกความมั่นใจจากปัจจุบัน ไม่ต้องทับถมตัวเอง แต่ให้เกียรติก้าวที่คุณเดินผ่านมา ฝึกกล้าพูดว่าฉันภูมิใจในตัวเอง มันอาจฟังดูง่าย แต่ทำยากสำหรับใครหลายคน เราโตมากับวัฒนธรรม ที่สอนให้ถ่อมตัวจนเกินไป จนลืมไปว่าความถ่อมตัวนั้น ไม่ใช่การลดคุณค่าของตัวเอง คุณควรพูดได้ว่าฉันทำได้ดี หรือฉันเก่งตรงนี้โดยไม่รู้สึกผิด คนที่เห็นคุณค่าตัวเอง จะกล้าชื่นชมตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่โอ้อวดแต่ก็ไม่ปฏิเสธ สิ่งดีที่ตัวเองมี ลองพูดกับกระจกสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าคำพูดคำเดียวกันนั้น ถ้าออกจากใจจริง มันจะกลายเป็นพลังชั้นดี อย่ารอให้ใครมายืนยันคุณค่าของตัวคุณ ถ้าคุณรอคำชม รอคำอนุมัติ รอให้คนอื่นบอกว่าคุณเก่งแล้ว คุณจะไม่มีวันมั่นใจจริงๆ เพราะเมื่อคนเหล่านั้นเงียบลง คุณก็จะสั่นตาม คนมั่นใจที่แท้จริง คือคนที่กล้าให้เครดิตตัวเอง กล้าบอกว่าฉันพยายามเต็มที่แล้ว แม้มันจะยังไม่สำเร็จผล ฝึกชื่นชมตัวเองในวันที่ไม่มีใครเห็น นั่นแหละคือรากฐานของความมั่นคงในใจ คุณค่าที่แท้จริงไม่ต้องให้ใครรับรอง คุณรับรู้เองได้ และใช้มันเป็นแรงในการเดินต่อไป หยุดวิจารณ์ตัวเองในทุกเรื่อง คุณอยากดีขึ้น อยากพัฒนาขึ้น แต่มันต้องไม่กลายเป็นการทำร้ายตัวเอง ถ้าคุณตำหนิตัวเอง ยังโทษตัวเอง ยังกดดันตัวเองทุกวัน ต่อให้เก่งแค่ไหน ใจก็จะไม่มั่นคง เปลี่ยนคำว่าไม่ดีพอ เป็นฉันกำลังดีขึ้น เปลี่ยนคำว่าแย่อีกแล้ว เป็นฉันเรียนรู้ได้อีกครั้ง คำพูดเปลี่ยนความรู้สึก ความรู้สึกเปลี่ยนพฤติกรรม ฝึกเป็นเพื่อนที่ดีของตัวเองไม่ใช่ผู้คุม เมื่อใจคุณปลอดภัยจากการกดดัน คุณจะกล้าเดินไปข้างหน้า โดยไม่ต้องกลัวล้ม มองคุณค่าจากสิ่งที่คุณให้ ให้มากกว่าสิ่งที่คุณมี คนบางคนไม่มีเงินเยอะ ไม่มีชื่อเสียง แต่ทุกคนรักและไว้ใจเขา เพราะเขาให้ ให้ความสบายใจ ให้คำแนะนำ ให้เวลาดีๆ ลองย้อนถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ให้สิ่งดีอะไรกับคนรอบตัวบ้าง สิ่งเล็กๆเหล่านี้ สะท้อนว่าคุณมีพลังบางอย่าง และพลังนั้นไม่ต้องดัง ไม่ต้องโชว์ แต่จะอยู่ในใจคนอื่นแบบเงียบๆ ถ้าคุณหัดมองคุณค่าจากการให้ คุณจะมั่นใจในตัวเอง โดยไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย สร้างความมั่นใจผ่านความพร้อม ไม่ใช่แค่กำลังใจ การมั่นใจไม่ใช่เรื่องของโชค หรือวันไหนอารมณ์ดี แต่มันมาจากการเตรียมตัวล่วงหน้า คุณกลัวพูดต่อหน้าคน ให้คุณฝึกซ้อม คุณไม่มั่นใจงานใหม่ ให้คุณศึกษามันให้ลึกซึ้ง คุณไม่เชื่อว่าทำได้ ให้คุณเริ่มจากสิ่งเล็ก ความมั่นใจจะเติบโต จากความพร้อมที่คุณสร้าง ยิ่งเตรียมดีคุณยิ่งไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกล้าจากใจทันที แค่ทำให้ตัวเองรู้ว่า เราพร้อมพอแล้ว เท่านี้ใจคุณก็มั่นคงกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว อย่าฝืนเป็นคนอื่น เพียงเพราะคิดว่าเขาน่าชื่นชม คุณอาจเห็นคนพูดเก่ง แล้วพยายามเป็นแบบนั้น แต่ถ้าคุณเป็นคนฟังเก่ง นั่นก็มีคุณค่าในแบบของมัน คุณอาจไม่ใช่ผู้นำที่ยืนหน้าสุด แต่คุณคือแรงสนับสนุนที่ทุกคนต้องมี ความมั่นใจไม่ใช่การทำตัวให้เหมือนคนที่โดดเด่น แต่มันคือการยืนได้ในแบบที่เราเป็น โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ฝึกยอมรับว่าความแตกต่างคือคุณค่า แล้วคุณจะเลิกฝืนและเริ่มเบ่งบานในพื้นที่ของตัวคุณเอง จงเชื่อว่าคุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีคุณค่าในตัวเองได้ ความมั่นใจไม่ได้มาจากความไม่มีข้อเสีย แต่มาจากการกล้าอยู่กับข้อดีของตัวเอง แม้จะยังมีข้อเสียอยู่บ้างก็ตาม อย่ารอวันเก่งก่อนถึงจะรักตัวเอง คุณต้องเริ่มจากการให้ค่าในวันนี้ก่อน ในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ คุณก็ยังคู่ควรกับความมั่นใจ เพราะคุณกำลังทำเต็มที่ ในแบบของตัวเอง นั่นแหละคือรากแท้ของความมั่นใจที่ไม่มีใครพรากไปได้ ฝึกยืนอยู่กับความเงียบโดยไม่รู้สึกต้องรีบแสดงอะไร บางครั้งการไม่พูด ไม่อวดโชว์ ไม่ตอบสนองทันที คือวิธีที่ทำให้คุณเริ่มเห็นว่า คุณไม่ได้ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร ความมั่นใจจะเกิดขึ้นแบบเงียบๆ ตอนที่คุณนิ่งได้แม้ไม่มีคำชม คนที่มั่นคงในใจ จะไม่กลัวความเงียบของคนอื่น เขารู้ว่าคุณค่าของตัวเอง ไม่ลดลงตามจำนวนเสียงรอบตัว คุณเองก็ฝึกได้ เริ่มจากการนั่งเงียบๆแล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ต้องเอาใจใคร วันนี้ฉันอยากเป็นแบบไหน คำตอบนั้นแหละ คือรากฐานของความมั่นใจที่มั่นคงจริง มองให้เห็นว่าการเป็นตัวของตัวเอง คือความกล้ายกระดับตัวเองให้สูงขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องเข้ากับทุกคน ไม่จำเป็นต้องชนะใจทุกคน คุณค่าของคุณไม่เคยขึ้นกับยอดไลค์ หรือคำชมที่ได้รับมา แต่ขึ้นอยู่กับว่า คุณยังเป็นคนที่คุณเคารพตัวเองได้อยู่ไหม ในโลกที่บีบให้ทุกคนเหมือนกัน คนที่กล้าต่างอย่างมีเหตุผล คือคนที่โลกจำได้ มั่นใจไม่ใช่แค่รู้ว่าตัวเองเก่งตรงไหน แต่มันคือการรู้ว่า ถึงฉันจะไม่เหมือนใคร ฉันก็ยังมีที่ยืนของตัวเอง และที่ตรงนั้นไม่มีใครมาแย่งคุณไปได้ อย่าดูถูกความดีเงียบๆที่คุณทำทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เปลี่ยนโลก แค่เป็นคนที่เปลี่ยนวันธรรมดา ให้ดีขึ้นสำหรับใครสักคนก็พอ คุณค่าของคุณอาจอยู่ในคำปลอบใจสั้นๆ ในการยิ้มให้แม่ตอนเช้า หรือการหยิบขยะขึ้นจากพื้น สิ่งเล็กๆเหล่านี้ ไม่มีใครเห็นแต่ใจคุณรู้ ความมั่นใจจึงไม่ใช่พลังแบบคำคม แต่มันคือการสะสม ความรู้สึกดีๆในตัวเองจนเต็ม และเมื่อเต็มพอแล้ว มันจะไหลออกมาโดยไม่ต้องแสดงเลย อย่ากลัวคำว่ายังไปไม่ถึงไหน เพราะแปลว่าคุณกำลังก้าวไป อย่าใช้คำว่าฉันไม่มีค่า เพียงเพราะยังไม่สำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องไปถึงเป้าหมายก่อน ถึงจะมีคุณค่าต่อโลก กระบวนการที่คุณกำลังฝึก กำลังเรียนรู้ กำลังพยายามอยู่ คือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ทุกคนเริ่มจากยังไม่รู้ ยังไม่เก่ง ยังไม่พร้อมทั้งนั้น แต่คุณกำลังเดิน และคุณไม่ถอย แค่นั้นก็เพียงพอที่จะบอกว่า คุณมีคุณค่าแล้วในแบบของคนที่กล้าลอง สุดท้ายแล้ว ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้ในคืนเดียว แต่มันคือผลลัพธ์จากการมองเห็นคุณค่าในตัวเองทุกวัน ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องโดดเด่น ไม่ต้องเหมือนใคร แค่คุณอยู่กับความจริงในตัวเองอย่างไม่หลบหน้า ความมั่นใจจะเติบโตเอง แบบช้าๆแต่มั่นคง เริ่มจากการไม่ตำหนิตัวเอง เริ่มจากการพูดดีกับตัวเองวันละนิด เริ่มจากการเห็นตัวเองที่ชัดเจน ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น แล้วในวันหนึ่ง คุณจะเป็นคนที่ยืนได้ โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เพราะคุณรู้ว่าคุณมีคุณค่าจริงๆตั้งแต่แรกแล้ว